นะครับโดยภาพรวมโควิด สิบเก้า ยังคงติดหนักผมเคยเรียนย้ำว่าสถานการณ์วันที่ สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปซึ่งจะมีระยะก่อนหน้านี้นะครับรวมแล้วทั้งหมดสี่ระยะคือ สิบสาม ธันวา สิบเก้า ยี่สิบ ธันวา และก็ ยี่สิบห้า ธันวาจะเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักรวมแล้วประมาณ สี่ เท่าตัวนะครับและที่สำคัญช่วงเขาดาวช่วงคริสต์มาสจะเป็นช่วงสำคัญในช่วงการติดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้น อธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้ววันนี้คงเห็นชัดเจนนะฮะว่าเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้มันบังเอิญขนาดเลยนะฮะมันตรงอย่างที่ผมเรียนไว้ภัยธรรมชาติก็มาเป๊ะๆเลยคนมีชื่อเสียงก็มานะครับทำไมบอกว่าเอ้ยมันคลุมไปหรือเปล่ามันพูดคลุมมันมีจังหวะเวลาของมันนะครับถ้าเราดูจังหวะเวลาของมันมันอยู่เนี้ยปรากฏการณ์อยู่มันแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดที่ไหน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจมาเริ่มต้นที่การต่างประเทศกันการต่างประเทศวันนี้เรื่องของโควิด สิบเก้า ยุโรปนะครับเริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หวังเป็นจุดเริ่มต้น แห่งจุดจบ สำหรับโรคระบาดใหญ่ นะครับยุโรปเริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยมีบรรดาผู้เกษียณอายุแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ นะครับต่อแถวเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่พบว่าโรคนี้ระบาดใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำลาย เศรษฐกิจกล้าชีวิตผู้คนไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน นะครับเขาก็มีรายหนึ่งชื่ออาราเซลินะครับบอกว่าขอบคุณพระเจ้าเป็นชายวัย เก้าสิบหก ปี หลังจากเธอเป็นบุคคลแรกในสเปนที่รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะที่บ้านพักคนชรา นะครับในเมือง กวาดาฮาลาฮามานะครับในใกล้กรุงมาดริด นะครับนี่ก็เป็น ปรากฏการณ์นะครับเริ่มต้นจริงๆก็ฉีดในอังกฤษ ในสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับและมีการประกาศให้วัคซีนโควิดเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินและนำมาใช้ในทันที ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ แปดสิบ ล้านคนฮะ เจอเชื้อกลายพันธุ์ในอีกหลายประเทศ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ทั่วโลกแล้วนะครับมากกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านคน นับตั้งแต่การแพร่ระบาดใหญ่เมื่อหนึ่งปีก่อนเสียชีวิตแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านก็จะ ก็จะ หนึ่งจุดแปด ล้านเข้าไปแล้วนะครับจากการนับของ เอ เอฟ พี นะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ใหม่อีกหลายชาติ นะครับที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะครับโควิด สิบเก้า ระบาดหนักกว่าระลอกที่สอง นะครับในขณะที่ตำรวจสหรัฐอเมริการะบุผู้ต้องสงสัยระเบิดใหญ่ถล่มเมืองแนชวิลล์นะครับแต่ยืนยันตายคาที่เกิดเหตุ นะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา นะครับระบุผู้ต้องสงสัยหลักของเหตุระเบิดตูมสนั่นไม่หวั่นหวั่นไหวฮะ ตูมสนั่นหวั่นไหวในย่านกลางเมืองแนชวิลล์ในรัฐเทนเนสซี นะครับขณะเดียวกันก็ยังยืนยันว่าเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ดักนะครับคอนเนกกี้นะครับเจ้าหน้าที่พิเศษซึ่งรับผิดชอบนะครับสำนักงานภาคสนาม แมนฟิลด์ของ เอฟ บี ไอ ระบุ ข้อบ่งชี้ว่ามีคนเกี่ยวข้องแม้เขาจะบอกว่าเจ้าที่ยังคงไล่ล่าหาร่องรอยอื่นๆอยู่ก็ตามฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นนะสำหรับการก่อวินาศกรรมในช่วงวันคริสต์มาสของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมาปรากฏว่างานเข้าซานตาคลอสต่อเป็น super spreader นะครับแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ใน บ้านพักคนชราในเบลเยียมฆ่าชีวิตไปแล้วทั้งหมด สิบแปด ราย นะครับ ผู้พักอาศัยราว สิบแปด รายในบ้านพักคนชราแห่งหนึ่งในเบลเยียมนะครับก็ปรากฏว่าเกิดเสียชีวิตนะครับ จากกรณีของโควิด สิบเก้า ตามหลังมาจากการเยี่ยมเยือนของซานตาคลอสรายหนึ่ง นะครับซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับท่ามกลางสันนิษฐาน ว่าลุงใจดีนะใส่ชุดสีแดงที่มอบความสุขให้กับคนทั่วโลก อาจเป็น super spreader แพร่กระจายเชื้อ <coughs> สู่คนอื่นๆ นะครับเป็นภาพถ่าย Father Christmas นะครับซึ่ง ทราบว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังถ่ายรูปกับบรรดาผู้สูงอายุ นะครับในบ้านพักคนชราในเขตโมประเทศเบลเยียมนะครับในช่วงต้นเดือนคริสต์มาสและนับตั้งแต่การเยี่ยมเยือนครั้งนั้นพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทั้งตลอดทั้งเดือนรายงานพบว่าผู้สูงวัยที่บ้านพักคนชราดังกล่าวเสียชีวิตไปห้ารายในวันคริสต์มาสอีฟและก็วันคริสต์มาสส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับและก็เสียชีวิตนับตั้งแต่ ซานตาคลอสเยือนรวมแล้วทั้งหมดสิบแปดราย นะครับที่บ้านพักคนชราแห่งนี้พบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนในนั้นแบ่งเป็นผู้พักอาศัยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน และเจ้าหน้าที่สามสิบหกคน ทางการอยู่ระหว่างการตรวจสอบการปฏิบัติการนะครับเพื่อค้นหาบทสรุปว่าแท้จริงแล้ว นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นั้นมาจากไหนแต่ เริ่มมีข้อสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าอาจมีต้นตอมาจากลุงซานตาคลอสนะครับที่มีเชื้อติดโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัว นะครับหากเป็นไปได้ข้อที่สันนิษฐานดังกล่าวเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างมากเนื่องจากซานตาคลอสได้รับเชิญมาเยี่ยมเยือนบ้านพักคนชราแห่งนี้ ในความหวังสร้างกำลังใจให้แก่เหล่าผู้สูงอายุแต่ฝ่ายบริหารบ้านพักคนชรา บอกว่าลุงซานต้าและเหล่าบรรดาผู้ช่วยของเขาคือนักบำบัดโรคชั้นดี ลุงซานต้าเองก็รู้สึกปกติดีก่อนเดินทางเข้าไปพบปะกับ แม่เฒ่าพ่อเฒ่าทั้งหลาย นะครับเจ้าหน้าที่ในเมืองโมบอกว่าลุงซานตาเข้าไปนะฮะ พื้นที่ ส่วนกลางหลายจุดเช่นเดียวกับห้องนั่งเล่น เข้าเว้นระยะห่างจากผู้พักอาศัยสวมหน้ากาก ผู้พักอาศัยสวมหน้ากากปิดป้องเช่นกันนะฮะก็ปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นนายกเทศมนตรีบอกว่าการเดินทางเยี่ยมของลุงซานตราทำไปด้วยความดีใจแต่ผลลัพธ์ออกมาผิดพลาด นะครับมันเป็นวันที่มืดมิดสำหรับบ้านพักคนชรา นะครับในขณะที่เบลเยียมถูกสกัด ไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่รอบที่สองเล่นงานอย่างหนักในช่วงเดือนตุลาคมทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศ เกือบถึงพังครืนอยู่ช่วงหนึ่งจนประเทศแห่งนี้ต้องบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์บางส่วนในนั้นก็รวมถึงการปิดร้านต่างๆที่ไม่จำเป็นบาร์และร้านอาหารทั้งหลาย นะครับจนถึงตอนนี้เบลเยียมผู้ผู้ติดเชื้อแล้ว หกหมื่น ขอไป หกแสนสามหมื่นแปดพัน ราย นะครับในนั้นเสียชีวิต หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะจำได้ไหมครับผมเคยเรียนย้ำหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ว่า ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง และผมเรียนย้ำว่าในวันคริสต์มาสจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับกับการแพร่ระบาดโดยเฉพาะในยุโรปอธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้วหลัง ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปตอนนี้ชัดเจนนะครับว่าคริสต์มาสกำลังพ่นพิษ ในยุโรปนะครับจึงเป็นที่มาของผมย้ำอยู่เสมอว่าต้องหยุดมาตรการเคาน์ดาวน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมิฉะนั้นจะเกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ในประเทศไทยนะครับจะเป็นการแพร่ระบาดระลอกที่สองและระลอกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น นะครับแล้วก็จะทำให้คนไทยติดมากขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าอันตรายนะครับในเบลเยียมตอนนี้ติดหนักเลยทีเดียวจากซันตาคลอสนะครับซึ่งบอกล่วงหน้าแล้วไม่ใช่ไม่บอกล่วงหน้าแล้วก็บอกว่าคอยดูดิจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นจริงๆนะครับในขณะที่ยังไม่ถึงสัปดาห์ฮะก็ปรากฏว่าในสหรัฐอเมริกาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นับล้านคนยอดสะสมพุ่งทะลุ สิบเก้า ล้านคน สหรัฐอเมริกานะครับผ่านก้าวย่างหลักชัยอันน่าเศร้ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์ใหม่ สิบเก้า ล้านคนแล้วจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ โดยการเพิ่มล่าสุดนั้นใช้เวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับระบุว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็มีผลทำให้ผู้ติดเชื้อสะสม สิบเก้า ล้านนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย นะครับเป็นหลักชัยอันน่าเศร้าฮะถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วก็ตาม ในขณะที่เกาหลีใต้ ตอนนี้ก็มีการเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะการแพร่ระบาดเร็วขึ้นกว่าเดิมพบการกลายพันธุ์ลามเข้าประเทศเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ทางการเกาหลีใต้นะครับประกาศเริ่มโครงการแจกจ่ายวัคซีนให้เร็วกว่าขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์กลุ่มแรกของประเทศซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดหนักในอังกฤษสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคแห่งเกาหลีใต้นะครับแถลงยืนยันพบผู้ป่วยสามรายที่เดินทางจากกรุงลอนดอน นะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ซึ่งไวรัสตัวนี้พยายามติดต่อกันได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดิมยอดผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้แปดร้อยแปดคนในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง ซึ่งต่ำลงมามากนะครับเมื่อเทียบกับ ยอดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คนในวันเดียวนะครับทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมนับขึ้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสี่ คนเสียชีวิต แปดร้อยสิบเก้า คน นะครับนี่คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ เกิดขึ้นฮะในขณะที่บังกลาเทศ นะครับก็ เตรียมจะส่งโรฮิงญาอีกพันกว่าคนไปยังเกาะที่ถูกน้ำท่วมในทุกปี นะครับรัฐบาลบังกลาเทศเตรียมส่งผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญา กลุ่มที่สองนะครับไปยังเกาะห่างไกลในอ่าวเบงกอลนะครับที่ถูกน้ำทะเลท่วมเป็นประจำทุกปีท่ามกลางเสียงคัดค้าน จากองค์กรสิทธิมนุษยชนซึ่งห่วงความปลอดภัยและสวัสดิภาพของคนไร้รัฐเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องสองคนยืนยันว่าชาวโรฮิงญานะครับหลบหนีจาก ข้ามแดนพม่ากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนถูกอพยพจากค่ายผู้ลี้ภัย นะครับบริเวณชายแดนไปยังเกาะบาซันซาบาซันชา นะครับหลังผู้ลี้ภัยกลุ่มแรก หนึ่งพันหกร้อย คนถูกส่งไปแล้วนะครับซึ่งเจ้าที่ผู้ลี้ภัยของบังกลาเทศพบว่ามีการสร้างเขื่อนยาว สิบสอง กิโลเมตรเพื่อปกป้องเกาะแห่งนี้ไม่ให้ถูกน้ำท่วม และมีที่พักเพียงพอสำหรับชาวโรฮิงญาจำนวน หนึ่งแสน คนส่วนไกลจะไปอยู่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความจะกับความสมัครใจ อย่างไรก็ตามอาสาสมัครบรรเทาทุกข์และผู้ลี้ภัยบางคนระบุว่าชาวโรฮิงญาบางส่วนถูกข่มขู่ให้ย้ายไปยังเกาะดังกล่าว ซึ่งจะโผล่น้ำทะเลมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและยังไม่มีพลเมืองชาติใดเข้าไปอาศัยอยู่ ชาวโรฮิงญานะครับกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนต้องหอบลูกจูงหลานหนีออกจากพม่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หลังกองกำลังทหารพม่ากวาดล้างอย่างหนัก องค์กรสหประชาชาติชี้ว่าปฏิบัติการปราบปรามโรฮิงญาในพม่านะครับแฝงเจตนาในการล่าล้างเผ่าพันธุ์แต่รัฐบาลพม่ายืนกรานปฏิเสธข้อกล่าวหานี้และอ้างว่าทหารจำเป็นจะต้องจัดการกับกลุ่มติดอาวุธโรฮิงญาที่โจมตีตำรวจนะครับความพยายามส่งชาวโรฮิงญากลับไปถิ่นฐานเดิมในพม่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรที่ควรเนื่องจากผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่หวาดกลัวความรุนแรงและไม่ยอมกลับไปอีกนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากอังกฤษฮะ ไปเอาชาวโรฮิงญาจากบังกลาเทศนะมาลุกพม่ามายึดพม่ากว่าร้อยปี นะครับไปล้มล้างระบบการปกครองกษัตริย์นะครับในประเทศพม่านะครับต่อมาพอมีการประกาศเอกราชนะครับก็มีส่วนโรฮิงญาก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับการสนับสนุนกลุ่มที่ล้มล้างบิดาขององซานบิดาขององซานซูจีหรือชื่อว่าองซาน นะครับเสียชีวิตพอคราวนี้องซานซูจีมีอำนาจก็ไล่ล่าไล่ล้าง นะครับ กลุ่มติดอาวุธโรฮิงญาหลังจากที่โรฮิงญาไปฝึกกับกลุ่มไอซิสนะครับมากลับมามาตั้งกองกำลังปลดแอกนะครับรัฐยะไข่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปฆ่าตำรวจในโรงพักตายเกลี้ยงเลยคราวนี้ก็เลยเกิดการกวาดล้างไล่โรฮิงญานะกับบังกลาเทศบังกลาเทศก็ไม่ยอมเข้ารับประเทศไม่ยอมรับเป็นพลเมืองก็ดันไปอยู่เกาะ ที่เพิ่งพ้นจากน้ำท่วมก็มีการสร้างเขื่อนทิ้งไว้นะเหตุการณ์นี้ก็เป็นประวัติศาสตร์นะผูกผูกจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ฮะ กลับใจพลิกลงนามกฎหมายงบประมาณเยียวยาโควิด สิบเก้า สองจุดสาม ล้านล้านนะครับสหรัฐรอดชัตดาวน์อย่างหวุดหวิดนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาลงนามร่างกฎหมายรายจ่ายและมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มูลค่า สองจุดสาม ล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐจึงช่วยให้ชาวอเมริกันชนหลายล้านคนทั้งหมด สิบสี่ ล้านคนได้รับเงินอุดหนุนกรณีตกงานอีกครั้งและทำให้หน่วยงานของรัฐหลีกเลี่ยงวิกฤตชัตดาวน์ที่คาดว่าจะเกิดในสัปดาห์นี้ไปได้อย่างหวุดหวิด นะครับทรัมป์ก็เห็นชอบหลังจากที่สภาล่างสภาบนนะครับตอนแรกทรัมป์ก็จะไม่ยอมอนุมัติพอไม่ยอมอนุมัติที่โอกาสจะเกิดสงครามนั้นสูงมาก ในขณะที่ตำรวจจีนเผยเจ้าพ่อ วงการนะเกมนะซึ่งเป็นประธานของ ยูซู วางยาพิษตัวเองและก็ปลิดชีพนะครับตำรวจ จีนเผยหลินฉีเจ้าพ่อวงการเกมประธานของบริษัท ผลิตเกมนะครับซูยูซู นะครับ เสียชีวิตกระทันหันเนื่องจากถูกวางยาพิษ รวบเพื่อนร่วมงานผู้ต้องสงสัยคนสำคัญแล้ว นะครับ บี บี ซี รายงานความคืบหน้าการตายกระทันหันของเจ้าพ่อวงการเกม นะฮะช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าจากการสืบสวนของเจ้าที่ในนครเซี่ยงไฮ้พบว่าเสียชีวิตของนายหลินวัย สามสิบเก้า เนื่องจากถูกวางยาพิษ นะครับก็ เป็นอีกปรากฏการณ์จำได้ไหมฮะคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตยี่สิบห้าเป็นต้นไปมากันเป็นชุดเลย นะครับในขณะที่อังกฤษก็เตือนฮะสุนัขถูกขโมยเพิ่มขึ้น สองร้ อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงล็อกดาวน์ นะครับมีการเผยสถิติสุนัขเลี้ยงตามบ้านถูกขโมยเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่เป็นการจับตัวเรียกค่าไถ่ไม่ก็ขายต่อเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนื่องจากความต้องการเลี้ยงสุนัขมากขึ้นในช่วงล็อกดาวน์ นะครับสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ราคาสุนัขพุ่งสูงขึ้น นะครับสำนักข่าวเว็บไซต์ของ Sky News นะครับรายงานว่าที่อังกฤษปีนี้มีสถิติการลักขโมยนะครับ สุนัขตามบ้านเพิ่มสูงขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บ สถิติมาโดยส่วนใหญ่เป็นการจับตัวไปเรียกค่าไถ่หรือไม่ก็ขายให้กับฟาร์ม เพาะพันธุ์สุนัขเนื่องจากตอนนี้นะครับธุรกิจซื้อขายสุนัขกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับสุนัขมีราคาแพงขึ้นเพราะเป็นที่ต้องการ มากขึ้นในช่วงล็อกดาวน์ นะครับเจมส์สุนัขตัวหนึ่งของเธอถูกขโมยไปถึงสองครั้งขณะที่ทิกสุนัขอีกตัวหนึ่งก็ยังอยู่กับคนร้ายหลังจากที่มีการโทรศัพท์มาเรียกค่าไถ่ตำรวจเปิดเผยว่ากรณีที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นฝีมือของแก๊งขโมยสุนัขตามบ้าน ที่ทำเป็นขบวนการนะครับด้าน กลุ่มรณรงค์นะลัทธิสัตว์ในอังกฤษนะรณรงค์ให้เจ้าที่ดูแลสุนัขอย่างใกล้ชิดเนื่องจากตอนนี้ สุนัขถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินเคลื่อนที่ นะครับและเป็นสินค้า ที่มีราคาค่างวดไม่จ่างจากโทรศัพท์มือถือเมื่อถูกจับได้ก็ถูกดำเนินคดีอาญานะครับละหุโทษเท่านั้นล่าสุดชาวอังกฤษ ห้าแสน รายลงชื่อในจดหมายเรียกร้องรัฐบาลแก้กฎหมายให้ โจรขโมยสุนัขต้องรับโทษในคดีอาญาเฉพาะเจาะจง ก็เป็นเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะ ที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะจริงๆถ้าในประเทศไทยก็เป็นลักทรัพย์ทรัพย์นั้นเป็นสุนัขมันก็เป็นทรัพย์เป็นสุนัขเหมือนกันนะนะแต่ของเขาเป็นเพียงโทษละหุโทษนะโทษเบา ในขณะที่โควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์ เร็วแตกเป็นสามสายในรอบไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผู้เชี่ยวชาญพบว่าไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์แตกออกเป็นสามสายได้แก่สายพันธุ์อังกฤษแอฟริกาใต้และไนจีเรียมีอัตราแพร่ระบาดเร็วขึ้นกว่าเดิมถึงร้อยละเจ็ดสิบปกติแล้วโควิด สิบเก้า ชนิดนี้จะเปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา อยู่ระหว่างการแพร่เชื้อการกระจายจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งและการปรับตัวสำคัญของเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ยังไม่มีรายงานว่า ไวรัสนะครับทำให้ผู้มีโอกาส เสียชีวิตสูงหรือไม่หรือส่งผลต่อฤทธิ์ของวัคซีนในการรักษาในช่วงนี้ หนึ่งในการกลายพันธุ์ใหม่ๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นรู้จักกันดีว่าเป็นสายพันธุ์ของอังกฤษนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวนะครับและในช่วงช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนพบว่าผู้ติดเชื้อในกรุงลอนดอนหนึ่งในสี่ เป็นสายพันธุ์ใหม่ นะเพียงสามเดือนไวรัสได้กลายพันธุ์นะครับมาแทนที่โควิด สิบเก้า ตัวเดิมอย่างรวดเร็วเป็นสองในสามของผู้ป่วยในกรุงลอนดอนแล้วก็แพร่กระจายในขณะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเยอรมนีเดนมาร์กสเปน สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ ออสเตรเลีย อิสราเอล นะครับ สิงคโปร์ และแคนาดา รวมทั้งญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษอย่างยิบรอยต้านะครับ ก็ ยังมีเชื้อโควิด สิบเก้า ชนิดคล้ายคลึงกันพบที่สหราชอาณาจักร ขึ้นเกิดขึ้นในแอฟริกา แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่นะ ตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดอย่างหนักสำหรับการกลายพันธุ์ ปรากฏว่าเหตุการณ์อีกเหตุการณ์เป็นภัยธรรมชาติฮะเกิดหิมะถล่มเกิดขึ้นในอิหร่านนะครับ นักปีนเขานักสกีเสียชีวิตอย่างน้อยสิบราย หิมะถล่มเกิดขึ้นบริเวณเทือกเขาอิหร่าน ทีมกู้ภัยเร่งช่วยเหลือนักปีนเขานักเล่นสกีออกมาทั้งหมดสิบสี่รายมีตกค้างสูญหายอีกหลายรายขณะที่พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคนนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับโดยภาพรวมโควิด สิบเก้า ยังคงติดหนักผมเคยเรียนย้ำว่าสถานการณ์วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปซึ่งจะมีระยะก่อนหน้านี้นะครับรวมแล้วทั้งหมดสี่ระยะคือ สิบสาม ธันวา สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาและก็ ยี่สิบห้า ธันวาจะเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักรวมแล้วประมาณสี่เท่าตัวนะครับและที่สำคัญช่วงเขาดาวช่วงคริสต์มาสจะเป็นช่วงสำคัญในช่วงการติดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้น อธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้ววันนี้คงเห็นชัดเจนนะฮะว่าเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้มันบังเอิญขนาดเลยนะฮะมันตรงอย่างที่ผมเรียนไว้ภัยธรรมชาติก็มาเป๊ะๆเลยคนมีชื่อเสียงก็มานะครับทำไมบอกว่าเอ้ยมันคลุมไปหรือเปล่ามันพูดคลุมมันมีจังหวะเวลาของมันนะครับถ้าเราดูจังหวะเวลาของมันมันอยู่เนี้ยปรากฏการณ์อยู่มันแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดที่ไหนแต่สิ่งที่เราเห็นในช่วง timing ลักษณะเช่นนี้มันต้องเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองมีปัญหาเรื่องการเมืองตามมาแล้วมันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น ถ้ามีโควิดเกิดขึ้นโอกาสที่มันจะติดโควิดสูงขึ้นอากาศมันเย็นขึ้นนะโควิดก็จะมากขึ้น นะครับเรื่องของซานตาคลอสผมก็เคยเตือนแล้วนะครับว่าช่วงคริสต์มาสจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะคนจะมีการติดโควิด สิบเก้า มากขึ้นวันนี้คงได้เห็นเชิงประจักษ์ว่าคนติดโควิด สิบเก้า มากขึ้นเพราะซานตาคลอสเป็นเหตุนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน